สอง and action
แพ้อีกแล้ว
เออไป and action
แพ้อีกแล้วอ่ะ
รูมหัว
ขออีกรอบนึง
ไปอีกรอบครับ and action ขึ้นไปเอาให้ดู วางจอยเลย เออหัวเราะกันเออนี่ฮะไอ้เหี้ยเออ
แบบดูสมองอะ
เออ
ก็อย่าไปพูด
เออ
ไง
เรียกกับเขาอ่ะ
เออ
เฮ้ยอย่าลุก
เออนั่นแหละดีดีดี
เฮ้ย
เออหยอกกันเออดีแหละ
คนลุกจริง ดี
มันแมว
เดินเรื่องนู้นเลย
มันแมวจร
หันมามองหน้ามันหน่อยแล้วหัวเราะยิ้มยิ้ม
แมวจร
เออ เออดีนั่นแหละนั่นแหละเออเออเออ หันมามองหน้ากันหน่อยหันมามองหน้ากันอีก
ฮะทำไม
เออเออ
เห็นนางหา
เออมองหน้ากันแล้วมันหา เด็ดเกม มาโยมา ไปรอบ
เออขอไปอีกรอบพี่
ห้าสี่สามสอง and action
ใครอ่ะ
ไม่รู้รู้
บอกว่าใครเนี่ยเขาถามว่าใคร
กว้างก่อนนะ
พี่นะผมต้องเดินออกตอนไหน
action
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ ฟังก่อน
ปล่อยเว้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
ฟังแล้ว แล้ว
มันมันไม่ใช่ไงไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นอะไรเล่น
เดี๋ยวพี่
เล่นเค็มอ่ะเค็มแน
ทำไมเครื่องปรุงเย่อะ
เค็มนะเค็มนะมันมีรสชีสกับรสเผ็ดนะ
อ้าวผมผสมไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร เด็กได้เหมือนเดิม action ไป อย่าเพิ่งเข้าพร้อมกันดิอ่ะเอา สี่สามสอง
จุดบุหรี่ด้วยนะ
เออจุดเลยห้าสี่สามสอง ชิวๆไปเลย คิดถึงเขานะคิดถึงเขาเยอะๆ เนี่ยแล้วถูมาทางนี้นะเออถ่ายมาเลยเออถูเออถู and action เดินเข้ามาเลย ไม่ต้องแอบก็ได้แบบเออแบบหวานๆครับ
ว้าย
action มาเลย
เฮ้ยซึบทำไรอ่ะ
แต่งตัว
เฮ้ยโคตรเท่
สวยไหม
ดูไว้
เดี๋ยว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  action ไปเข้ามา ช้าๆนะโอบเอวช้าๆ
ว้าย เฮ้ยเหี้ยขนลุก
พี่แบบเลย
เออเกือบดี เออยิ้มยิ้มเฉยๆเออ ดี ดี เออเออเออเล่นกับกล้องเออ ใกล้ไปใกล้ไป speed เออผลักเออเอาเออให้เห็นหน้าด้วยเออให้เห็นหน้าด้วยเห็นหน้าโยด้วย ถ่ายเอาเอาลง เออ ดีเอาอีกเขาอีกเรื่อยๆยังไม่ได้ยังไม่ได้ กันไป ทิ้ง สูบบุหรี่ เศร้า เออเออ มันไม่ ห้าสี่สามสอง เอาเลยได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
โย่
คุกเข่าคุกเข่าลงคราวนี้ ดี มองขึ้นมา ขอโทษอู้ดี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  สวยสวย สวยฉีดไปหามันเลยเออ ขึ้นมาขึ้นมาคราวนี้เขาขอโทษ
ขอโทษ
แล้วก็ซุบฟุกลงไป อีกรอบอีกรอบอีกรอบขึ้นมาขอโทษไม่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 ตรงนั่งอย่างนั้นแหละ หนึ่งสองสามเราขอโทษ
ขอโทษ